มากันอีกหนึ่งอย่างหนึ่งรางวัลนะครับ
ครับผม
รางวัลลูกกตัญญูประจำปีนี้ครับ เนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ นี่เลยนะฮะ สภาสังคมสงเคราะห์นะครับแห่งประเทศไทยก็คัดเลือกลูกที่มีความกตัญญู โดยปีนี้ก็มีคนบันเทิงมารับรางวัลหลายท่านด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องแต้วณฐพร โปงลางสะออน ลาล่าโปงลางสะออน แจ็คแบล็กแจ็ค
ครับ
ไผ่พงศธร ตั๊กแตนชลดานะฮะ ชยามิตรชัยก็เข้ารับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณนะครับ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีในวันแม่แห่งชาติปีนี้ครับ
ตอนแรกไม่ค่อยอยากจะเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะได้ลูกกตัญญูค่ะ เพราะว่าจริงๆเออแต้วก็เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะ ก็ต้องมีบางทีก็เป็นเด็กดีบ้างดื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอได้รางวัลนี้มาก็ทำให้เราแบบเออย้อนคิดกลับไปถึงวันแบบที่แบบเราก็พยายามจะเป็นเด็กดี
แต้วก็เหมือนเด็กทั่วๆไปอะค่ะแต่เป็นเด็กที่คิดถึงพ่อแม่รักพ่อแม่แล้วก็พยายามทำตัวเป็นเด็กดีและสิ่งที่เขาพยายามมานั้นสุดท้ายก็เป็นธรรมชาติชาติของเขาเขาก็เป็นเด็กที่ทำให้พ่อแม่ชื่นใจได้ตลอดค่ะจากสิ่งที่เราได้เห็นว่าเขาเป็นเขาเองเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความสุขเสมอข่าวที่ออกมาจากแต้วเนี่ยก็จะเป็นข่าวที่พ่อแม่ชื่นใจตลอดค่ะก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าปีนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่จะไปมอบให้กับหม่าม้านะครับ ผมก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เล็งเห็นถึงคุณสมบัตินะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับ
ดีใจมากเช่นกันค่ะ ก็อยากจะเอารางวัลนี้มอบให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ
รางวัลนี้เป็นแบบความภาคภูมิใจของตระกูลของลาล่าก็ขอ อยากจะฝากถึงลูกๆด้วย สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้คุณแม่ได้รู้สึกชื่นใจกับเราได้คือเป็นเด็กที่กตัญญูค่ะต่อคุณพ่อคุณแม่อย่าทำให้คุณแม่เสียใจค่ะ
ที่สำคัญรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ ที่ดีที่สุดแล้วก็ในชีวิตสุดๆนะครับนะครับเป็นเป็นครั้งแรกด้วยที่มีโอกาสได้ได้รับรางวัลนี้
รู้สึกดีใจค่ะที่ตั๊กแตนมีโอกาสได้รับ รางวัลนะคะที่เป็นเกียรติแล้วก็มีค่ามากๆนะคะสำหรับลูกๆทุกคนนะคะต้องขอบคุณทางสภาสังคมสงเคราะห์ด้วยนะคะที่ มอบ รางวัลนี้ให้กับตั๊กแตนชลดานะคะ
ด้านคุณแม่เพชรรานะครับคุณแม่ของน้องไข่มุกชุติมาก็ได้รับรางวัลในฐานะคุณแม่ดีเด่นประจำปีด้วยล่ะครับ
ก็ดีใจนะคะที่ผู้ใหญ่ มองมองเห็นเราตัวเล็กๆนะคะ
คุณแม่สอนให้ยึดมั่นถือมั่นในความดีค่ะแล้วก็สอนให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะแล้วก็ทำเพื่อสังคมได้ทุกๆครั้งที่มุกมีโอกาสค่ะเราก็ทำงานการกุศลคู่กันออกออกงานแพ็คคู่กันตลอดนะคะ
นะครับ True Insight ก็ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆ ที่สำคัญก็อย่าลืมแสดงความรักกับคุณแม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกราบท่าน กอดท่าน และที่สำคัญที่สุดก็ดูแลท่านเสมือนท่านดูแลเราครับ
ครับผม